สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะมาบินพารามอเตอร์เที่ยวชมมนต์เสน่ห์แห่งเมืองคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ลมถือว่าแรงที่สุดแห่งปี 2020 แรงจนต้องบินถอยหลังกันเลยทีเดียว และที่สำคัญฮะยังมีภารกิจด่วนต้องบินตามน้องกลับมาให้ได้ หลังจากที่ถูกลมพัดไปหลายสิบกิโล โอเคฮะบรรยากาศภาพทั้งหมดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
อย่าลงต่ำ บอกให้ลงต่ำไม่ยอมลงไหม
สนับสนุนโดยวิชาญน้ำดื่ม เปิดกันที่บรรยากาศยามเช้าณสนามหญ้า VP อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราก็ต่างมารวมตัว ซึ่งวันนี้ก็มีเป้าหมายก็คือบินเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่ โอเคฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาขึ้นบินกันเลย ก่อนขึ้นบินนะฮะก็มีครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์คอยดูแลการ check off อย่างอบอุ่น ไปแล้วสำหรับท่านรองจากกรีจากสกลนคร วันนี้ใช้เครื่อง C-Max 175 Power ร่มสายชิล Echo Lift สีลากูน นานๆได้บินที5รอบนี้ก็วิ่งยาวสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหา จะต่อให้สิ่งเล็กที่เรียกว่า95กำลังวอร์มเครื่องเพื่อให้พร้อมสำหรับการขึ้นบิน ออกตัวไปแล้วสำหรับสิ่งเล็กที่เรียกว่านักบินใหม่ บินทีไรไม่ร่มขาดก็ใบแตก วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมกับร่มเทพเจ้าแห่งสายลมจูเด็กฮาร์ดอน XX
มันสุดยอดมาก
ปิดท้ายด้วยเจ้าถิ่นปรมาจารย์พดุงสุดยอดครูฝึกและนักบินมือวางนำหนึ่งแห่งชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF พร้อมร่มลายธงชาติคู่ใจไวตามิน เมื่อขึ้นมาแล้วนะฮะก็มาชมบรรยากาศการบินกันเลยฮะแรกๆลมก็เหมือนจะไม่แรง แต่พอบินไปสักพักฮะลมก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้สิ่งเล็กที่เรียกว่าก็ปรับทิมเพื่อให้ร่มเจาะอากาศแล้วก็นิ่งมากยิ่งขึ้น ไปฮะและนี่คือตัวเมืองคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่รายล้อมไปด้วยภูเขา บรรยากาศในการบินก็เหมือนจะปกติฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าลมเริ่มจะแรงและก็แปรปรวน ซึ่งก็ต้องเปิดทีมเพื่อให้จออากาศแบบสุดๆไปเลย ไม่เป็นผลฮะ รู้สึกว่าบินอยู่กับที่ แล้วก็กำลังจะบินถอยหลังไปเรื่อยๆ ดูสิฮะ ถือเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้บินถอยหลัง ไปกันต่อฮะสำหรับประสบการณ์การเจอลมแบบนี้ก็จะทำให้รู้ว่าต้องหาตำแหน่งความสูงที่บินแล้วนิ่งและก็สบายที่สุดฮะ แล้วก็ชมวิวกันต่อไป
ตัวเมืองคำม่วงครับตัวเมืองคำม่วง ครั้งแรกครับสำหรับการมาบินคำม่วงครั้งนี้ สวยงามครับสุดยอดมากๆเลย ทิวเขาล้อมรอบ นะฮะแล้วก็ด้านขวาก็เป็นเขื่อนแม่น้ำนะครับ สวยงามครับผม
โอเคฮะ บินไปหาเจ้าถิ่นหรืออาจารย์พดุงกันดีกว่า เนี่ยเลยฮะอาจารย์พดุง ซึ่งก็บินถอยหลังเหมือนกัน ตอนนี้ก็มีสัญญาณจากครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์รายงานมาว่าน้องถูกลมพัดไปแล้ว ให้รีบตามน้องด่วน
ไอ้ถ้าขึ้นสูงนี่ร่มคงไม่เดินเลยครับขนาดถ้าร่มยังถอยหลังเลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปเสร็จก่อน ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปตามแก
แม่ตอนนี้เสียงเล็กที่เรียกว่ากักก็ยังเพลินกับการชมวิวอยู่ฮะ ครูฝึกก็ติดต่อย้ำอีกครั้งฮะ ให้บินไปตามน้องเดี๋ยวนี้ ถูกพัดไปหลายสิบกิโลแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวบินไปตามน้องหรือท่านรองจักรีกันดีกว่า เริ่มมองหาทิศทางฮะว่าบินไปทางไหน ซึ่งตอนนี้ก็มองไม่เห็นอาจารย์จักรีซะแล้ว สำคัญอาจารย์จักรีไม่ได้ติดวิทยุขึ้นไปซะด้วย โอเคฮะ คาดว่าจะโดนพัดไปทางนี้ ก็เปิดทีมเพื่อความเร็วสูงสุด แล้วก็เริ่มภารกิจตามล่าอาจารย์จักรีกันเลย นั่นไงฮะ เริ่มมองเห็นกันแล้ว อยู่นี่เอง ลมของที่นี่นะฮะ ถ้าบินสูงๆ ลมจะเนียนไม่กรรโชก แต่ลมจะแรงมากๆฮะ ต่อให้บินยังไงร่มก็จะไม่เดินหน้า ดังนั้นก็ต้องบินให้ต่ำลงเพื่อให้ร่มเดินหน้าได้ แต่ลมฮะจะแปรปรวนมากเป็นพิเศษ ตอนนี้ต้องสื่อสารส่งสัญญาณมือให้อาจารย์จักรีลดระดับลงมาให้ได้ครับ แม่ไม่มีวิทยุก็ลำบากเหมือนกัน
ลงต่ำลงต่ำ ลงให้ต่ำ ลงลงลง ใช่ใช่ บินลงต่ำบินลงต่ำ บินลงต่ำ
เนี่ยฮะ พูดไม่เขาจะได้ยิน
ลงต่ำ ลงต่ำลงมา ลงมาลงมา ลงมา ลงต่ำจัน ลงต่ำ จานลงต่ำ บอกให้ลงต่ำไม่ยอมลงไหม
โอ้โห สื่อสารยากมากๆ แต่จริงๆแล้วนะฮะ การลงต่ำก็น่ากลัวครับ เพราะว่าลมแปรปรวน ซึ่งร่มของอาจารย์จักรีก็เป็นร่มสายบินกินลมชมวิวฮะ ไม่ค่อยสู้ลมซะด้วย
จานลงต่ำ
อาจารย์จักรีก็ยังไม่ลงต่ำฮะ ก็ต้องบินกลับไปหาใหม่ พยายามสื่อสารกันต่อไป
ครับลงต่ำแล้วลงต่ำแล้วถอยลงต่ำแล้ว โอเคจาน จานจัก ยูฮู ลงต่ำลงต่ำ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้ครูฝึกก็ติดต่อมาฮะถ้าเกิดบังคับร่มลำบากก็ให้ landing กันเลย ที่ไหนก็ได้ฮะ เดี๋ยวไปรับ ซึ่งผมเองก็พยายามสื่อสารบินนำทางให้ดู แต่ถ้าเกิดดูไม่ดีนะฮะก็บินกลับไปหาอีกรอบ ซึ่งผมเองก็เข้าใจอาจารย์จักรีอยู่ครับว่าขนาดร่มผมเนี่ยเจาะลมดีมากๆ ก็ยังบังคับร่มยากเลย แต่ก็ยังว่าแล้วฮะการบินลงต่ำเป็นทางเดียวเท่านั้นฮะที่จะทำให้ร่มเดินหน้าได้
อาจารย์สั่งจะขึ้นสูงตลอดเลย เพราะว่าลมข้างล่างมันแรงครับ
หลังผ่านไปประมาณ 40 นาทีฮะก็เริ่มมองเห็นพื้นที่สนามใกล้แล้วฮะอาจารย์จักรีอีกนิดเดียว
ขนาดชาร์จต้นยังโยก อาจารย์จักรคงจะสุดๆแหละผมว่า
ครูฝึกให้สัญญาณ landing
เดี๋ยวผมรออาจารย์จักรก่อนครับ
บินไปหาอาจารย์จักรีอีกรอบ ใกล้แล้วฮะลดระดับลงไปเรื่อยๆ เยี่ยมมากเลยฮะ มาถึงสนามจนได้ โอเคฮะ มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ซึ่งถามหลังไมค์นะฮะอาจารย์จักรีก็บอกว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ ไม่เคยเจอประสบการณ์การบินถอยหลังแบบนี้ พยายามบินกลับมาอยู่ฮะ แต่ไม่สามารถทำได้ ถ้าไม่มีใครพาบินกลับก็คงได้ลงจอดฉุกเฉินอยู่ที่ไหนสักแห่ง
มันสุดยอดมากครับผม ภารกิจตามล่าอาจารย์จักรีครับ สุดยอดจริงๆ
โอเคฮะสรุปภาพรวมการบินในวันนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ